ตำนานเมืองปราสาทหิน ดินแดนอีสานใต้ ให้โลกได้จารึกไว้ เมืองแห่งกีฬา คุณพลซอกราว ผนึกพลังยิ่งใหญ่ ปราสาทสายฟ้า สร้างชื่อ ลือไกล ในเอเชีย บุรีรัมย์ยูไนเต็ด King of ฟุตบอลไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข้งทองของเมืองไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย
มีมาดูประจำค่ะมาทุกแมตช์ไม่ว่าจะอุ่นเครื่องไม่ว่าจะอะไรคือมาดูทุกแมตช์อยู่แล้วมันมันอะไรได้ความสุขทั้งสองเป็นสองเท่าค่ะหนึ่งได้ดูบอลทีมที่เรารักแล้วก็ได้ร่วมทำบุญด้วยถือว่าเป็นกุศลร่วมกันนะคะ
ได้ทั้งการกุศลได้ทั้งได้มานันทนาการได้มาพักผ่อนไปในตัว ก็ก็ดีใจ อย่างน้อยก็เราก็ได้มีส่วนช่วยคนที่ไม่ค่อยสบายได้มีอุปกรณ์ช่วยเหลือในเวลาเจ็บป่วย
คราวที่แล้วก็มาครับ คราวนี้ก็มามาทุกแมตช์ครับ ทั้งที่แมตช์จริงแล้วก็แมตช์การกุศลนะครับ คือใจจริงแล้วก็หวังอยากจะ มาเชียร์นะครับ และอยากจะดู ตัวที่มาใหม่ด้วยนะครับ
นัดนี้นะครับแม้จะเป็นนัดการกุศลนะครับก็ ฝากถึงทีมบุรีรัมย์นะครับก็ยังไงก็เล่นให้เต็มที่ส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของกิจกรรมทางสังคมนะครับก็ได้ทำบุญร่วมกันนะครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดสู้สู้
บุรีรัมย์ บุรีรัมย์ยูไนเต็ด King of ฟุตบอลไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข้งทองของเมืองไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย แชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย แชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข้งทองของเมืองไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย แชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย แชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข้งทองของเมืองไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย แชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย แชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย Yeah.
ต้องการเห็นการเล่นตามแท็กติกมุ่งมั่นทุ่มเท เล่นอย่างมืออาชีพ เล่นร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อทดสอบตัวเราเองวัดตัวเราเอง ช่วยกันเล่นช่วยกันไล่ออกบอลเร็วๆเคลื่อนที่มากๆตั้งสมาธิด้วยกันหนึ่งสองสาม
สโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดขอเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะครับ ผู้เล่นหมายเลข สิบเก้า ณฤพล อารมณ์สว่างออก และส่งผู้เล่นหมายเลข สามสิบสาม จันสัน ดอสซานโตสลงเล่นแทนครับ หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกนะครับ สโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกับสโม
เอ่อขอบคุณทุกท่านนะคะ เดี๋ยววันนี้จะเป็นแมตช์สุดท้ายที่เราจะอุ่นเครื่องในบ้านนะคะ ใครมีจิตศรัทธาจะร่วมทำบุญกับเรานะคะ เดี๋ยวจะมี Lucky Boy Lucky Girl นะคะเอ่อเอากล่องรับบริจาคขึ้นไป หา ท่านข้างบนนะคะ สลึงหนึ่งก็ได้นะคะห้าสิบสต หนึ่งบาทห้าบาทเรารับหมดนะคะเราจะนำเงินไปซื้อเครื่องช่วยหายใจมอบให้โรงพยาบาลบุรีรัมย์นะคะแล้วก็จะนำเงินอีกส่วนหนึ่งนะคะไปให้กับมูลนิธิของเด็กที่เป็นออทิสติกนะคะ วันนี้เรามีเงินอยู่แล้ว เจ็ดแสน บาทนะคะเราขาดอีก สองแสนห้าหมื่น นะคะ ใครมีจิตศรัทธาได้เท่าบริจาคเท่าไหร่ก็ได้นะคะสลึงนึงก็ได้ค่ะห้าสิบสตางค์ก็ได้ค่ะขอบคุณค่ะไปเลยลูก
หมายเลขยี่สิบสี่นุกูลกิจครุฑจ่ายออก
ทดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาหลัง สอง นาที
เอ่อก็เป็นแมตช์อุ่นเครื่องนะครับ ก่อนอื่นต้องขอบคุณ แฟนบอลทุกคนที่ได้มาร่วมทำบุญในวันนี้นะครับ และเป็นกำลังใจให้กับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ด วันนี้ การจบสกอร์ยังมีปัญหานะครับ ใช้จังหวะเปลืองแล้วก็เล่นหลายจังหวะมาก ซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องไปปรับปรุงนะครับ เราเหลือเวลา จากวันนี้ไปนะครับ อีกสองอาทิตย์นะครับ ประมาณ สิบสี่ วันก่อนที่จะเปิดฤดูกาล จุดอ่อนทั้งหลายแหล่ต้องถูกจัดการและแก้ไขให้เรียบร้อย เพื่อรักษาการเป็นจ่าฝูงต่อไป เราจะมีแมตช์อุ่นเครื่องแมตช์หน้าที่ศรีสะเกษนะครับ ในวันที่ สิบสาม ก็เชิญชวนแฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทุกคนนะครับ ไปเป็นกำลังใจที่ ศรีสะเกษนะครับ เราจะเล่นแมตช์อุ่นเครื่อง กับ กูปรีอันตรายนะครับ ก็ขอบคุณในทุกกำลังใจครับ ขอบคุณสำหรับ ทุกท่านที่มาช่วยกันทำบุญในวันนี้ครับ ขอบคุณมากครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแฟนบอลทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมมาให้กำลังใจนักเตะทั้งสองทีมนะคะ แล้วก็ร่วมทำบุญกับเรา วันนี้เราได้เงินค่าบัตรผ่านประตู แล้วก็เงินจากจิตศรัทธานะคะ บริจาคเพิ่มเติมเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งแสนห้าพันสี่ร้อยห้า บาทนะคะ นำไปรวมกับของเดิมก็จะได้ประมาณ แปดแสน บาท แต่ก็จะเพิ่มเอาเงินส่วนตัวเพิ่มไปอีกแสนห้านะคะ เราก็จะมีเงินทั้งหมดประมาณ เก้าแสนห้าหมื่น บาทนะคะ สำหรับเงินก้อนนี้เนี่ยแต่จะเอาเงิน ห้าแสนห้าหมื่น บาทไปซื้อเครื่องช่วยหายใจไว้ที่ห้อง ไอ ซี ยู โรงพยาบาลบุรีรัมย์เพื่อที่คนบุรีรัมย์หรือใครก็ตามนะคะที่ที่เจ็บป่วยสามารถจะไปใช้ เครื่องมือแพทย์อันนี้ได้นะคะส่วนเงินสดอีก สี่แสน บาทแต่จะนำไปบริจาคให้กับโรงพยาบาลยุวประสาทไวทโยปถัมภ์นะคะในเป็นมูลนิธิสำหรับเด็กที่ป่วยเป็นโรคออทิสติกนะคะก็อยากจะขอบคุณนะคะอยากขอบคุณแฟนบอลทุกคนก็ ที่มาให้กำลังใจกันมาร่วมทำบุญด้วยกันขอให้ผลบุญที่เกิดขึ้นขอ ให้ผลบุญนั้น ตอบสนองกับแฟนบอลทุกท่านนะคะขอให้มีแต่ความสุขความเจริญความก้าวหน้า สมหวังในสิ่งที่ ได้ตั้งใจนะคะแล้วก็ขอให้แฟนบอลทุกท่าน อย่าได้เจ็บป่วยไข้นะคะขอให้ อยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุขขอให้ทุกท่าน มีความสุขตลอดไปค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ